นี่พามาเบิ่งส่วนมะเขือเงินแสนของเฮาได้แสนสามแล้ว มี เฮาปลูกแค่ไร่กับสามงาน บ่ได้หลาย นี่เฮาตัดออกไปก็หลายแล้ว เลือเดี๋ยวนี้เลือต้นมะเขือแค่พันแปด แกเอาไปขายก็ได้รอบละหมื่นอยู่ นี่ ดอกก็ออกอีหลาย ก็โอเคอยู่ กับการทำสวนมะเขือ ปีแรก โอ้เข้านาล้มแล้ว นี่ เข้ากำลังตั้งห้องเราล้มซะนี่ให้บ่ได้แล้ว เรียบร้อยไปแล้ว ดูให้เฮาตัดให้มันห่างถ้ามันบ่ห่างมันอีบ่เป็นด้วย เหลือมะเขือน่ะ นี่ ตัดออกเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันคุมใหญ่ถ้าใบมันส้นกันติดกันก็คือว่ามันบ่เป็นหน่วยละ นี่ ได้ร้อย สิบเอ็ดมือละ ก็ถือว่าอีได้หักเกือนนี่คือข้าวโพดเฮา ปลูกไว้โอเค